พาลูกศิษย์มาแข่ง golf ครั้งแรกครับผมลงสนามก่อนอื่นเลยนะครับ warm up ก่อนนะครับผม warm ไปก็ train ไปนะครับผมแล้วก็ตี driver เพื่อให้ร่างกายมันยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ
เยี่ยม
หลังจากนั้นเราก็พากันไปซ้อม putt ครับ เพราะการซ้อม putt ก่อนออกรอบนะครับผมจะช่วยให้เราเนี่ยมีน้ำหนักในการ putt ที่ดีขึ้นนั่นเองครับก่อนการแข่งขันนะครับก็ถ่ายรูปรวมกันสักนิดนึงนะครับแล้วก็มีการขานชื่อเพื่อ tee off ครับ
เยี่ยม
ช่วงว่างระหว่างรอกวนติดนะครับก็มา train driver ให้กับน้องนิวตันสักนิดหนึ่งครับ
โอ้สกอร์เป็นไง
เว็บพนัน
คืออะไร
แปดแปดแปด
นี่
ก็ถือเป็นการแข่ง golf ครั้งแรกของน้องนิวตันนะครับเนื่องจากเล่น golf มายังไม่ถึงปีเลยเจอสนามครั้งแรกก็มีตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าทำได้ดีในหลายๆช็อตโดยเฉพาะลูกสั้นนั่นเองนะครับชอบมากๆเลยก็ขอให้น้องนิวตันขยันซ้อมได้ต่อไปนะครับผมใครสนใจเรียน golf ติดต่อผมได้โปรเคนดูแลประดุจญาติมิตรแต่คิดตังตังตัง